Challenge วันนี้พกโทรศัพท์เครื่องเดียวไปงานคอนเสิร์ต จะรอดไม่รอดเป็นยังไงวันนี้เก็บมาแชร์ให้ฟังค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เก็บอยู่ที่งานเปิดตัว Oppo Find X เก้า Series ค่ะ ซึ่งเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนตัวใหม่จากทาง Oppo ซึ่งภายในงานเธอเขามีมินิคอนเสิร์ตมาให้ด้วย และนั่นก็คือวง Serious Bacon นั่นเองเธอ ฉันน่ะคือเป็นแฟนคลับของวงนี้เลย แล้ววันนี้พระเอกของเรา Oppo Find X เก้า มาบันทึกคอนเสิร์ตเป็นยังไงไปดูค่ะ แสงรอบตัวน้อยแต่ไฟเวทีแบบนี้แกเลือกใช้โหมด stage ค่ะ ซึ่งอันนี้เขาออกแบบมาสำหรับงานคอนเสิร์ตโดยเฉพาะ หล่อนดูก่อนภาพในจอคือสว่างมากๆ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงมาดูไฟล์กันค่ะ นี่เธอสวยไหม เป็นเพราะว่านี่เป็นความละเอียดระดับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะคะ ซึ่งภาพออกมาศิลปินของเราชัดเจนมากๆเธอ กล้องตัวนี้ความเลิศของเขาก็คือเป็นระบบกล้อง HASSELBLAD นะคะ ซึ่งถ่ายออกมาภาพนิ่งก็สวยมาก กล้องมุมกว้าง ห้าสิบ ล้านพิกเซล telephoto หรือกล้องหลักก็เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งหมด เรียกว่าศิลปินของเรา ใบหน้าชัดเจนแน่นอน พกมางานคอนเสิร์ต จะภาพนิ่งหรือวิดีโอไม่มีผิดหวังเลยค่ะ เนี่ยเธอดูไฟล์สิ ศิลปินของเราเหมือนอยู่ใกล้ๆเลย การเก็บแสงสีและการเคลื่อนไหวต่างๆ ดูเป็นธรรมชาติมากๆ และอีกเรื่องที่เลิศไม่แพ้กันก็คือ กล้องหน้าของเขาวิดีโอเลิศพอสมควรไม่แพ้กล้องหลังเลย และนี่ก็คือรูปจากกล้องหน้านะคะ และรูปกล้องหลังเขาแต่ละระยะเธอเอาออกไปถ่ายในงานคือทำออกมาได้ดีมากๆ เรียกว่าพกมาตัวเดียวจบเลยจริงๆสำหรับ Oppo Find X เก้า ตัวนี้ คุณสมบัติอื่นๆก็มีมาให้อีกเพียบไม่ว่าจะเป็นชาร์จไว แปดสิบ วัตต์นะคะ SuperVOOC หรือแบตเตอรี่ใหญ่กว่า เจ็ดพันยี่สิบ มิลลิแอมป์เลยใช้กันไปยาวๆเธอ และที่สำคัญก็คือหน้าจอของเขา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ลื่นไหลมากๆ และมีความสว่างถึง สามพันหกร้อย nit และตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าการกันน้ำเขา ไอ พี หกสิบเก้า เลย มาพร้อมกับสีใหม่เธอสีชมพูแบบบานเย็นแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมาก เอาไปงานคอนเสิร์ตตัวเดียวจบ กล้องครบฟังก์ชันแน่น Oppo Find X เก้า Series ค่ะ